เอาแม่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 คุบแม่คุบเอานะแม่คุบเอานะแม่
พอทุกคนเลย
ได้หลายดีเนาะ
เอาพอได้ปิ้ง
บาทหนึ่ง
จงไว้ให้พันเดือนกินแน่
หอมเด้
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambanna-คือเก่าทุกคนเลย สบายดียามเช้าๆตอนนี้กายังอยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าไม่ได้ไปทางไหนเลย ยังคาในการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนทุกคนเลย ตอนมื้อนี้นะ เช้ามื้อนี้ก็จัก จะกินอย่างละเขาแม่น้ำหวานบางยาเนี่ยเขาไปในบ้านทุกคนเลยไปซื้อน้ำมัน มาตัดไม้หลักคืนนี่นอนเถียงคืนนี้ทุกคนเลยป๊อดโตหนาวให้หนาวว่า
หัวประมาณนะ
ลมเทลมว่าช่วงเนี้ย ลมขนาด อืม เห็นป้อน สบายดีปะลุงด้วยลูก เออสบายดีปะลุงได้ แล้วเมื่อวานนี่คือสบายดี
สวัสดีปะลุง
อุตส่าห์บ่ได้กินขนมได้
ไปไป สวัสดี
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้นะ
ต้มเนื้อคือเก่า
ต้มเนื้อ <laughs> ต้มเนื้อเลยแต่วานทุกคนเลยต้มมันกระดูก กระดูกงัวเขาตะวานนี่โอ้มันมันเป็นจืดๆคนในงัวนี่มันบ่อยากคักปานใด
งูหลมเลย
งัวล่มเลย อุ่นเหลือแต่วานนี่อุ่นอีกรอบสอง ลมขนาดได้ดัง
หนาว
ดังเตาห้างแล้วนี่ทุกคนเลยเพราะว่าลมมันจะบ่พัดเขาดังนี่ใครแน่มาคอยเห็น ห่อนไว้สุกไว้ในเขาของน้ำกะ ส่วนมันต้นกับบ่งามทุกคนเอ้ยนะ พอลอกพลอยใครแต่ซุ่มมันสองปีตัวสูงๆก็มู แต่จะได้กลมันสองปีนะคน มันหาปลูกปีนี้ <laughs> สองห้องแสงแหง บ่งามปานใด ย่านเปิดหัวป่าว่าย่านงัวควายมากินมันซุ่มมันน้อยๆนะคนนะ จะว่าเห็นหัวก่อน ทางแม่นวานประกาศทางทางแล้วหัว ที่มันดอกนะแล้วก็ก้นคุ้ม ส่วนมาทำเองก็ตัดหลักมันคนนะ ตัดหลักมันเตรียมมาใหญ่ใส่เลย แล้วหัวตัวนี้เออใครเนาะจะไหนงัวควายมาลำเบิดมันบริยังละหักกินหมดทุกคนนะ ทางไปตามแนวมัน สุมหัวเก่าเป็นดอกเลย แต่งอควายเขาได้สบายเนี่ย
โคตรโคตรโคตรเพลโคตรหวา
ลมขนาดโอ้โต ตามแนวนี่เลย นาทงนี่ได้เลย ได้เข่าได้เข่าซี่เป๋าทุกคนเลยนาทงนี่นะ <laughs> เข่าซี่สอบ ซี่กระสอบเท่านั้น น้ำก่อนทุกคนเลย พักผ่อนเล็กๆน้อยๆก่อน พอไปตัดต่ออีก ยังบ่แล้วเถอะ พอกินน้ำไปไหนเพื่อนบ่
บ่ มันไม่ได้หอน
บ่ฮ้อนบ่
ห่านอยู่
คอแห้ง ลมพัดประคอแห้ง
มาอยู่ที่มันแดง
เอาเวลาเลิกเขากินน้ำแล้วทุกคนเลย ตอนนี้ก็ เสียดโมงป่ายสิบสองโมงยังละ ส่วนไปหาอยู่หากินก็ถือว่าสวยสมควรเติบพักผ่อนก่อนมานี่ ว่าจะไปไล่ป่าพอได้ปิ้งทำมันได้เลย เถือกับก้อยแน่ทำมันได้ <laughs> ถ้ามันบ่ได้ก็ถือว่าไฮโลทุกคนจ้ำแจวไปเบิ่งกันว่าไล่ป่าสิหมานบ่ น้ำมันแห้งหลายแล้วก็มันนะโอกาสก็ที่สูงแน่จักหน่อยอยู่แล้ว ถือว่า ฝังลักหัวกัน ได้หลายได้ได้ เครื่องหลายแล้วยังเครื่องหน่อย โอ้ยนี่ก็สิล่มนะเตะไม้เตะต่อตะพื้ตะพือ หนองเก่าหนองเดิมมองนี่แหละมองเชน พานนั่นเดือนเพชรมาเยี่ยมยามเจ้าป่าน้องนี่เพิ่นกินคนนี่เพิ่นกินป่ากว้างกับป่าน้ำหอมนี่ รสชาติมันต่างกันนะ ลงกลางมองก่อนบัดนี้ มองเฮา มองสองด่างคือเก่า เอาลงสองด่างเลยมองกะ ด่างเดียวยังมันบ่หมานนะ
เต้าเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
เก่าตรงนี้มัน ป่าขึ้นเทิงหมดแล้วบ่จ๊ะ
มันไม่ขึ้นดอกมันหนาวนะเนี่ยมันต้องนอนแถวถ้ำแถวสลาม ป้าตัวดองเลย อืม สงสัยมันนอนอยู่ถ้ำอยู่สลามมันแหละนั่นน่ะเนาะ
มันอยู่นี่
รวม มาเด้ อีแม่อันนี้ โอ้ น้องคุณเอ๋
บ่ได้บ่ได้คนเอ้ยได้ตัวเดียวเขาล่อ ย้ายไปเทิงก่อนเถอะมันย้ายขึ้นเธอเทิงพุ่นป่าของทรงนี่บ่ถือ
ตัว ตัวตัวน้อยสามเนาะตัวเยอะก็มีถือ
อืม หน่อยใครก็บ่ได้เอาไปเลย
ปลาก็ได้ปลาน้อย สมอยใช่ปะ
มองตั้งๆเลยทุกคน มันจะเหงาเนี่ยป่า
เอาแม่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  คุบแม่คุบเอานะแม่ คุบเอานะแม่ โอ้ยมันจะต่ำหัวเอาแม่ โอ้ย ขึ้นตะฟังแล้วเอาแม่
ป่าใหญ่มันอยู่
มันอยู่ป่าหกเนาะ
อืม ฮะ
อืมอืมคุบเอาไหม
เอาไหม เอาไหมอ่าไปแล้ว
เอาไหมครับ เอาไหม
อือฮึ อืม
เอาไหมขึ้นบกแล้วขึ้นบกแล้วขึ้นบกแล้วไว้ไว้เอาไหม โอ้โห โอ้ยตัวนี้เอาไหม หันขึ้นนี้แล้วขึ้นนี้แล้ว
เดี๋ยวแล้ว ตัวใหญ่แล้ว
ตัวตัวนั้นก็ขึ้นนี้แล้ว
ขึ้นโคกก็ได้คนนี้ โอ้พอพอพอ
อือหือ
ปอดไปแล้ว
ปล่อยตัวน้อยเอาตัวเยอะๆ
โอ้
ปล่อยปล่อยปล่อย
ใครจะปล่อยน้ำทุกคนเลย เอาแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยปล่อยไว้พันเดือนทุกคนเลย
ไว้ถ้าพันเดินมายามละกินตัวน้อยเอาบ่
อืม
<laughs>
ตัวใหญ่เขากินก่อน
นั่นนั่นนั่น
ตัวน้อยจงกับพันเดือนซะ
พอมันอ้อใช่ได้เห็นไหม
เอาเพื่อมือกินแรงแล้วป่ะ
โยกินแรกกินเพื่อซะ ป้อคันตัวน้อยหลายป้อย อันกู้ไปเบิ่งก้อนกู้ไปเบิ่งป้อนแล้วป้อยน้ำหลังเอา
เนี่ยออกของโคกไม่ได้เอาบนได้
กูไปก่อน
นั่นนั่นบ่
อืม ปล่อยน้ำ
อืมบ่สิถือถือถือเนาะป้ามองนั่นฮะมองน่ะจนขาวเลยเนาะ
โอ้
ดอกพลาพลาพลากินนี่นะ
ปลาธรรมชาติก็มีเนี่ยตัวน้อยๆนะป้อยเด้อ น้อยโพดนะ
โอ้
อืม
ป่าธรรมศาสตร์เอาได้ประสูตร
โอ้ปลาทูสองตัวพอได้นะ
มุมจอบหนึ่งจุดหนึ่งเหรอวะ
อืม อืมได้ปลาธรรมชาติพร้อมตัวเยอะเลย
ป่าธรรมศาสตร์
เรามองกูก็เลยดึงเว้นอย่างนั้นเลย
บางอันคือมีคุบสปาดาวขึ้นโคกนะ อืม ยังขึ้นเบิ่งด้วยนะปลาตก
พอทุกคนเลย
ได้หลายดีเนาะ
เอาพอได้ปิ้ง
บาทหนึ่ง
จงไว้ให้พานเดือนกินแน่ <laughs> ปลานี่เสียบได้ปลาน้ำน้อยเลย ปลาน้ำหอม ยังมานี่ อืม มาคนถือว่าได้หลายเติบอยู่ได้ ตัวใหญ่ถือถือมองใหญ่มองยาเนี่ยสี่โตรุ่นนี่ ตัวใหญ่รุ่นนี่คนนี้ ว่าบ่ได้เอาเบิดนะจงไว้ถ้าตอนหับพันเดือนเพิ่น ตัวใหญ่นำ อันนี้ป่าธรรมชาติเนี่ย ป่าคือจะเป็นบาทเฮ้ย
เด้อเอายามนี่
นะ อ๋อป่าธรรมชาติเป็นบาททุนยามนี่ ประสูตรเบิดทั้งสองเนาะ
มันไปเป็นครูเด้อ
เป็นคู่เลยประสูตรสองโตทุนนะ แม่นว่าอันปิด
ปวดเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดหยังกินแท้มื้อนี้นะ
ปิ้งกับตำมะฮุ่งกับบ่
ปิ้งตับกหุ่งเนาะ
ภาษาอะไรเด้อ
พอดีปิ้งคนนี้ ปิ้งตัวตัวใหญ่หรือตัวน้อย
โยตัวใหญ่ได้อย่างแซ่บเลย
อืมปิ้งตัวใหญ่เลยทุกคนเลย ปิ้ง นี่ก็ตับกหุ่ง ตอนสวยพอดีใส่มะกอกคักๆ หากระจุไฟกันทุกคนนะ ยังพอได้ติดคักเถอะ ถือว่าใกล้ละ ถาไฟเป็นถ่านซะก่อน แต่หนีบไว้ไฟเป็นถ่านจะมาปิ้ง กับฝานมะฮุงไว้ตำมะฮุงกับปิ้งป่าเมนูมันนี่ ตำมะฮุงกำผ้าหมากนึ่งทุกคนเลยโอ้ลมขนาดลมยังบ่ดี โอ้หมาถือผ้าได้หมาพานได้ตัวนี้ก็ได้ ไปชิได้ลูกแล้ว
อืมปิ้งตัวใหญ่เนาะ
อ๋อ ปิ้งตัวใหญ่เลยแล้วในตัวนึงก็ไปปลดเนาะ
อืม
อ่ะ
คือตัวเทิงพู
ตัวใหญ่ <laughs> ตัวนั้นใหญ่กว่า
นั่นวันแล้วเลยได้ ปวดอีกค่ะ
ปิดหุงก่อนคน ทรงจะแซบหมากเดี่ยวต้นเดียว แล้วก็หมากเดียวแล้วก็บ่มียอด <laughs> ว่าที่จงไว้ต่ำ สู่พานเดือนกินซะดอกเอาซะก่อนเดี๋ยวมีอยู่หมองใหม่ เฮ็ดเฮ็ดนี่ป้อนกับสูบน้ำเก่งป้อนก็ได้ ครัวก่อนคนนี้
ปิ้งตัวนี้
ปลาปิ้งสองโตเอาปลาตัวใหญ่ตัวนึงก็ปลานั่นก็ได้ปลาธรรมชาตินะอืม
ปลาธรรมชาตินะ
ปลาธรรมชาติสองโต เสียคั่วเบิดแล้วไว้กินแมลง อันนี้ ป่านั่นน่ะนะ
สูตร
ปลาสูตรเนาะ ปลาสูตร
ปลาสูตรมันมีแต่น้ำมันเลย
โอ้
ไม่พอมันคมดีอันนั้น ปลาแม่ไข่บ่ใช่ยามนี้ก็ไข่บ่
จักเลย ไข่มันห่างแต่เก่าติ
ดีอะไรเนี่ย สูตรปีนก่อน
เสียบ มันจะบ่หัก ทาเกลือทาเป็นนัวพร้อมจึงนัวคัก เอาเกลือเป็นนัวหูดๆเอาในเถาในท้องมันนำ
ลุงซิ่วมาก่อน
เรียบร้อยบัดนี้ คั่วไว้แล้วซุ่มน่ะก็คั่วไว้เลยเลย ซุ่มตัวน้อยนะ
ท่านได้เป็นทานบ่ไฟนะ
ยัง
เหลืองแก้มใน
มะฮุงก็ปิ้งป่ามาก็สุดแยกนั่นแล้ว
มะฮุ่งเหลืองแก้มในพอดีแซ่บ มะฮุ่งกับมะฮุ่งกำพร้า
ไฟเพิ่นเป็นทานเทื่อ ถ้าไฟเป็นทานซะก่อนปอกมะฮุงทา
กินมะฮุ่งกำพร้านี่แหละ
เป็นหมากเดี่ยวเนาะเป็นลายก็บ่ได้
เนี่ยวันนี้มีเบอร์เหรอ เนาะไอ เบอร์มันก็มีมี
ทาทาเกลือทาเป็นนัวก่อนไฟเป็นทานแล้วทุกคนเลย อืม
ปิ้งต้องมาเกลือหลาย
อืมมันจังแซ่บ
ๆเป็นใส่ลายแซ่บลาย อืม
ตัวลุมก็ดองเพลงเพลงตัวลุมก็เลย
คุไปหมดละ
โอ้ไฟได้ใจหรอบนี่ อืม พลิกเบิ่งก่อน ว่าไฟมันฮ้อนแห้งขนาดไฟนี่ ยันใหม่ก่อนสุกนะ ฟูบโอ้ยไม่ปิ้งก็ได้คือทรหดบาด ข้าวเดียวนึง เฮ็ดกินได้ไหนของ ใหม่แล้ว อืม ยังยังยัง พอสุกจังหน่อยก่อน ระวังพยางปิวเห็นหางบ่ปอนบ่ ลูกชายมันก็เฮ็ดอัน มองเขาไปตุ้มมันลมหน่อย ช่วงนี้อากาศลมขนาด เอาใส่ตำบักหุ่งบ่
กับตำมะฮุ่งนะ
มากระถินกักกับตำบักหุ่งทุน
กระถินก็งามแท้งามว่า
ดึงลงมาโลด
เอาจองไหม
ดึงมาโลด
เอาเอาเอา
ตกกลาง
เอา หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อืม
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 ว้าวตัวตัวนี้จะมันงาม อือหือหากินไม่ได้ อือหือ งามแท้งามว่าพอแล้วติ
สำสิกินเสียแต่มันแก่เนาะ
พอดีกินแล้วว่าแกทำนี้
รีบบ่เอาในมันใส่ต่ำเลยบ่
แกะในสักก่อน
แก่ในมันใส่ต่ำเลย
อืม
พอแล้วพอแล้ว ปลาน่าจะสุกแล้วปลานะ โอ้เดี๋ยวโอ้โอเคแล้วสิเนาะ ไป ฝานมะฮุงมะฮุงก็เรื่องแกมในซ้ำตำ
พอดีแซ่บ
แซ่บเป็นหยังบาดนี่
ปอนชิมมึงดูนะแซ่บปะ
แซ่บบ่ปอนบ่
ชิมมึงดูนะ
หืมแซ่บบ่อืม
ชิมมึงดูชิมมันโตชีมัน
ระวังกลางลูกเด้อ ระวังกลางเลย ถามเย็นก็ลูกหาก็เอาโป่งมาบางยาเนี่ย
กินก็มากินนั่นแหละ
กูจะกินข้าวกับอันนี้
เท่ากับแดกนั่นบ่
กลับไปแล้วบ่
อืม
กูจะกินข้าว
ต่อด้วยมะกอก อันนี้มะกอก โอ้
ตำหุ่งซะมาเกาะ
แซ่บได้แต่มะกอก
โอ้ยเฮามือหมดแล้วเนาะมาเกาะนะ
อาจจะมาถามแช่เอาชิเลอวะ
มาเกาะนะบ่
มะกอกนะบ่
ที่ทางหน้าฮะแหละว่าแม่ชูเอาใช้ช้ำหน่อย
อืม
มาเกาะน้ำลายเด้อ
มะฮุงกับมะฮุงเรื่องแกมใน
สามโลมันมีหวานพูดบ่นี่
พอแล้วสองหน่วยพอแล้ว
สองมันเนาะ
คนผู้มักตำหู
อืม ย่องไป งับได้ไหม
อีเมง นะของอีเมง
หอมเด้
แค่เพื่อนเล่นมันโหโคตรโมเลย
อีมึงดูบาทนี่
แซ่บว่ะ
ลาบ
เก็บแล้วป้อนมันจิ้มจ้ะ
อืมพอดีพอดี
อืมพอดีก็ตัก ปูลงป้อนมานี่ลูก แม่สกัด กระแบะนะ
เป็นหวานมาก่อนนะสองคนก่อน
อืมหวานน้ำตาลแล้วเขาบอกใส่ตำมะกอกใส่น้ำตาลหลาย
แม่แม่นหวานตาลหวานสารมาก่อน
ฮะถือไว้เรียบร้อยทุกคนเลย เมนูมื้อนี้ก็ตำตำมะฮุ่งกับมันคือมะกะถิน คือภาษาไทยเอิ้นหยังมะกะถินเฮ้ย
ก็มาถึงคือกันวะ
กะถินคือกันเนาะกะถินคือกันภาษาไทยลืมเลย
หอมนี่ก็แห้แรกนี่
กับนี่
เอฟซีคอมเมนต์มาว่าเออมากระถินคือกัน
ปลา ปิ้งปลา มามามาทุกคน แซ่บๆตั้งแต่ตอนง่ายๆแบบนี้นะ
อ่อนมากระถิ่นเด้
บ่ายโมงกว่าละบ่ายโมงปลาย
เฮ็ดมันเนาะ เขาง่ายด่วนด่วนแถด่วนว่า
งามอีหลี
ตำรวจน้ำหลานถ้าคลิปดีไม่แห้ง
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ บ่ได้กินแต่ดนได้นี่ไหน
อืมน้ำลายแตะ
อืม พอสุดยอดเลย ครับ
ใช่ปะ
อืม
ไม่ได้กินแต่มะฮุ่งหึงเลยเนาะ
แก้วไว้ตีมือมาบ้านนะกูนะ ดับปีอยู่
ของแซ่บมันได้อยู่นี่นะ
อืมไปแล้วคนเอาเสื้อห่อนะเต็มหมดแล้วเสื้อ
เออมันเอาแล้วเนาะอย่างมันเกี่ยวเนาะ
อย่าเลย
อืม อืม
แม่ แม่เบิ่งดู
อืม
อืมอย่างมันเกี่ยวคือยากมั้ย
อืม
จะอ่อนมากระถิ่นงามเนี่ยจะ ถ่ายคลิปเลยถ่าย
นี่ปลาธรรมชาติเนี่ย เคินปลาสูตร กับตำบักหุ่ง
สิมก็
เอาก็จะทีเลย
มือละแกงมือนะ
มา กลูกมัน
เด็ด
ที่มามา
เอาไปขายแล้วไม่น่าเอาไปอยู่
ขายให้เขาเลย ว่าไปไม่ทำ
แม่
กินที่เริ่ม
ก็บอกสลัดกัดได้ไหม เผ็ดดิ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
มันก็หมดอยู่นี่แหละแซ่บปิ้งปลากับตำบักหุ่ง ปลาใหญ่ซ้ำ
ยังมีลอกคืออะไร ลอกมาก่อน
อืมแซ่บแหงหมด เจียงตับเหลือแต่พระธาตุมาเลย บ่เหลือ
แซ่บเรากินเถอะอ่ะ
ตำบักหุ่งใส่มะกอกมันแซ่บกับปิ้งปลาแนวมันอยู่แล้ว
หวานรู้มาง่ายโดนได้
กินน้ำแล้วก็หานอนพักผ่อนเล็กน้อยก่อนทุกคนเลย หาเวียกให้งานต่อมีแต่สำหรับคลิปนี้กาได้จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจเบิร์ดสุขุทุกคนรับชมคลิปแต่ต้นจนจบ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่แถวคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี